สวัสดีนะครับผม เอารถมาหอดกะป๋าเอามาลองเลยครับ มาหอดบ้านป๋าก็เอามาลองครับ แต่ว่าเบรกบ่อยู่เด้พี่น้อง เบรกบ่อยู่ครับ ป๋าอยากเอามาลองระบบเบิ่งครับว่ามันดีบ่ซั่น อ๋อ ดีเด้พี่น้อง เนี่ย ลองดูครับ ยังไม่ได้เช็คระบบเบรกเลย ยางก็ยังใหม่ๆนะ หกเส้นนะ ยางดีหกเส้นครับ เมื่อวานป๋าถ่ายของเหลวแล้วนะฮะ ป๋าเราถ่ายของเหลวเสร็จแล้วก็เช็คเบรกยังไม่ทันแล้วครับ ป๋าเราอยากเอามาลองครับ เนี่ย อยากเอามาลองดู รถใช้งานพี่น้อง จวด ไหน ไปไหน ไปไหน ไปเลยครับ ลองเกตเบิ่งเลยครับ ถนนหมู่บ้านพี่น้อง ลองเกตถนนหมู่บ้านดูครับ มันบ่มีเบรกพี่น้อง ไป เครื่องดีครับ บ่มีควันเลยไหม นี่ พอใช้งานไปแป๊บหนึ่งไม่มีควันเลย ไปเซ่นั่น ไปหามึงเลี้ยว เขาคือไปไกลแท้บัดนี้ เครื่องนิ่มดีแฮงพี่น้อง เครื่องนิ่มดีมากเลย เอามาลองระบบครับ ลองระบบ แหม นิ่มดีโพด <laughs> นิ่มดีโพด เหลือเอาไปเช็คเบรกใหม่ได้พี่น้อง เบรกบ่อยู่ได้นี่ เอาเกือบหวดไปทางเอาได้นี่ <laughs> เดี๋ยวป๋าเอาไปเช็คเบรกเช็คหยังใหม่ครับ อู้ เอวอ่อน เอวอ่อนพี่น้อง อู้ แยงได้พร้อมวะ ไปเลย กำลังได้ของใหม่พี่น้อง กำลังมัน กำลังมันเลยล่ะ เล่นไว้สำนักหน่อยๆ นี่ <laughs> อุ้ย เบรก ต้องถอยหลังมาไหม ทางเขาเกรดไว้ดีๆก็ตกลงเอาไม่เฮ็ดให้ดีหรือมันไม่เฮ็ดให้พังกว่าเก่าบ่ฮู้เด้อทางนี่ แต่ว่าห้อยเกรดมันก็ดีเด้อพี่น้อง ผ่านก็น้อยๆเป็นทางครับ ฟังเสียงเครื่องนิ่มดีเด้อพี่น้อง ยางดี สภาพสวย เนี่ยโครงสร้างยังดูสวยอยู่ครับ โอ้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 ดับดับดับ มันไม่มีเบรกมันขับยากแล้ว ทีมพานดักไว้เลยครับ โว้วใช้เกียร์ยังคือหันเดี๋ยวบ้านนี่ ผ่านกันสั่นๆนะพี่น้อง <laughs> ไปผ่านก็สั้นๆนะ น้อยๆเป็นตาฮักครับเอ็ดงานน้อยๆนี่พอดีเลยพี่น้อง ว่าน่ะเอาดีของแกได้หรอไปไหน ของแท้ เดี๋ยวจะเอาเขาอูครับเดี๋ยวเอาเขาอูเขาไปเช็คเบรกเช็คยังไหม ยังท่านได้ใส่เลยพี่น้อง นี่งานเป็นการเอามาเทสครั้งแรกครับ งานไม่ได้แล้วก็ดำ <laughs> เออ ลอกเกียร์ยิงคือเลยเนาะ เดี๋ยวเกียร์แล้วเอารถบนมาบนเลยไปยัง โอ้ ก็ดีโพดน้อยๆก็ได้ไปเกียร์ดีๆไม่เราก็หายเอาได้นี่ทางบดีให้เขานี่ มื้อนี้ฝนบ่ตกครับแห้ง เมื่อวานนี่ฝนตกครับโอ้ตกคักเลยอยู่บ้าน ว่าอยู่หม้องนี้บ่ตกว่ะ ฮะ บ่ไปเลย โอ้ยรถเกียร์รถสิแล่นทันข่อย <laughs> โอ้ยอย่าว่าเราใส่เกียร์3เกียร์4เด้อ เออ ไง เดี๋ยวเทสนิดหน่อยครับ เทสพอได้ฮู้ระบบนิดหน่อย แล้วก็สิแก้ไขตรงไหนก็จั่งว่ากันพี่น้อง ไปเลยลงไป <laughs> แม่นเกียดมาใส่เนาะพี่เรา เจอเกียดไปไกลเด้ กูว่ามันมีน้ำมันบ่นี่ ได้เติมน้ำมันพอดี <laughs> อย่าว่าได้จูงด้วย ฮะ เมื่อตอนผมไปเอา เขาเติม 500 อะ ผมไปซื้อมาเติมอีก มาเติมอีก 700 เออ บ่หมดดอก ลองเก็บซ้ำนี่หน่อยๆ บ่หมดดอก เสียงมันเบาเนาะ พอแล้วเขาย่างบ่ทันเลยนี่ <laughs> โอ้ย แต่งอยๆๆ นี่ไปเรื่อยๆ เลยพี่น้อง โอ้ คือแล้วพี่น้อง คือแล้ว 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 <laughs> แล้วทำกับไหวได้เมื่อยเว้ย เดิมๆ ครับคันนี้ เนี่ย เบิ่งใบผานน่ะ น่าจะออกสุดแล้วล่ะ ได้ซ้ำนี่ล่ะ โอ้ ผานมันน้อยครับ ผานมันสั้น แต่ว่าก็ใช้งานนำหมู่บ้านน่ะ พอดี เขาซอยแคบๆ แจ่มเลย เดี๋ยวลองกันแม่เนาะ ก่อนสิขายแม่ก็ได้ เดี๋ยวลองระบบให้ลูกค้าครับ <laughs> หาเทื่อเพิ่นเอา หาเทื่อมีคนสนใจนะครับ จบไม่จบเดี๋ยวว่ากันครับ เดี๋ยวว่าให้ลองระบบให้มันฮู้ว่า เออ ดีบ่ดีนะครับ ผมคือเกียดไปไกลแท้บัดนี้ เอา โอเคครับผม ก็เหลือแต่เบรกละ แต่ว่าเกจนี่นะสิผ่านแล้วครับ เดี๋ยวเหลือเอาไปเช็คเบรกเบิ่งครับ ว่าป๋าสิเฮ็ดเบรกหรือจั่งใด โอเคครับ รอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ